นับแต่การเดินทางมาถึงของนักเดินทางเมื่อกว่า 2,000 ปีมาแล้ว พวกเขาเหล่านั้นได้นำความเปลี่ยนแปลงมากมายมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ มีการเกิดขึ้นของเมืองท่าและชุมชนจำนวนมากตลอดเส้นทางการค้าข้ามคาบสมุทรไทยมาเลที่ยังคงดำรงสืบเนื่องต่อมาอีกยาวนานหลายร้อยปี ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนจากความเปลี่ยนแปลงที่เดินทางมาถึง เพราะนับตั้งแต่มหาอำนาจแห่งโลกตะวันออกอย่างจีนได้เริ่มสถาปนาราชวงศ์ถังในราวพุทธศตวรรษที่ 12 ส่งผลให้การค้าในภูมิภาคขยายตัวมากขึ้น ราชวงศ์ถังให้ความสำคัญกับการค้าและการติดต่อกับรัฐต่างๆ โดยมีเมืองท่าสำคัญ2แห่งคือกวางตุ้งและลองเบียน ทั้งสองเมืองนี้เชื่อมต่อกับเมืองฉางอันผ่านเส้นทางบกและแม่น้ำ ส่งผลให้เกิดเส้นทางการค้าสายไหมทางทะเล ในทฤษฎีเดิมนักประวัติศาสตร์เห็นพ้องต้องกันว่าชาวจีนสมัยราชวงศ์ถังไม่ถนัดการเดินเรือสมุทรและได้อาศัยเรือของชาวจามซึ่งเป็นกลุ่มคนที่พูดภาษาตระกูลออสโตรนีเชียนในการออกเดินทางลงมายังเขตทะเลใต้ นั่นอาจเป็นข้อเท็จจริงเพียงส่วนหนึ่งแต่หลักฐานปัจจุบันกลับชี้ว่าจีนในสมัยราชวงศ์ถังมีความรู้ด้านการเดินเรือที่ดีมากพร้อมๆกับการพัฒนาเทคโนโลยีการต่อเรือให้มีขนาดใหญ่มากขึ้น บันทึกพ่อค้าชาวอาหรับชื่อซูลามาได้บันทึกความยิ่งใหญ่ของเรือจีนที่บางลำมีขนาดยาวกว่า 200 ฟุตและสูงกว่า 30 ฟุต เรือเหล่านี้สามารถบรรทุกคนได้มากถึง 600 ถึง 700 คน อีกทั้งยังมีบันทึกอีกหลายฉบับระบุขนาดของเรือจีนที่มีใบเรือตั้งแต่ 4 ถึง 7 ใบสำหรับต้านทานแรงลมและคลื่นทะเลในมหาสมุทร นอกจากนี้ยังมีบันทึกว่าในราวพุทธศตวรรษที่ 14 เรือสินค้าจากจีนทำการค้าทาส งาช้าง และอำพันปลาวาฬกันอย่างเอิกเกริก อีกทั้งราชวงศ์ถังที่ได้ริเริ่มต่อเรือเพื่อเดินทางไปยังเมืองท่าต่างๆ ยังสร้างแสนยานุภาพกองทัพเรือเพื่อใช้ทำสงครามกับเกาหลีรวมถึงอาณาจักรจามปาด้วย เมื่อเทคโนโลยีการเดินเรือพัฒนาและต้องขนส่งสินค้าคราวละมากๆจากการเติบโตทางการค้า การเดินเรืออ้อมแหลมมาลายูซึ่งเป็นช่องทางติดต่อระหว่างโลกตะวันตกและตะวันออกจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการใช้เส้นทางข้ามคาบสมุทรทางบกเหมือนในอดีต
สิ่งที่มันเป็น อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสินค้าเด่น ของราชวงศ์ถังเนี่ยมีอยู่2อย่าง 1คือผ้าไหม 2คือเครื่องถ้วย มันยังเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ เกิด การพัฒนาเรือ ที่มันมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ ทำให้การขนถ่ายสินค้า จากจีนโดยเฉพาะพวกเครื่องถ้วยเนี่ยมันสามารถทำได้ ในปริมาณที่มันเป็นโวลุ่มขนาดใหญ่
ถ้าคุณ ทำเหมือนกับนัก เดินทางพ่อค้านะครับหรือแม้กระทั่งนักผจญภัยผู้จาริกแสวงบุญส่วนใหญ่นะครับก็จะเดินทางมาทางเรือ การเดินทางทางเรือมี ต้นทุนการเดินทางที่ถูกที่สุดนะครับเรียกว่าพึ่งพาได้มากที่สุด ถ้าเกิดคุณเข้าใจ ธรรมชาติของระบบลมมรสุมนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยถ้าคุณมาทางเรือคุณมาถึงภูมิภาคนี้ ไม่ว่าคุณจะมาจากโลกมหาสมุทรอินเดียจะเข้าไปยังโลกทะเลจีนใต้ หรือมาจากโลกทะเลจีนใต้เข้าไปยังมหาสมุทรอินเดีย คุณก็จะมีทางเลือกหลักๆอยู่2ทาง ก็คือใช้ช่องแคบนะครับอันแรกแน่นอนก็คือช่องแคบมะละกา อีกช่องแคบหนึ่งก็คือช่องแคบซุนดานะครับซึ่งอยู่ด้านใต้ของสุมาตรานะครับอยู่ระหว่างสุมาตรากับชวา
ไม่ต้องเป็นคนที่มีความรู้มากเนี่ยก็ย่อมมองเห็นว่าถ้าคุณเนี่ยขายสินค้าที่เป็นของหนัก ของที่มันแตกง่าย คุณจะแบบเดินทางข้ามป่าข้ามเขาด้วยแม่น้ำสายเล็กๆที่เชี่ยวเหรอแต่เมื่อเทคโนโลยีการเดินเรือเนี่ย มันพัฒนาขึ้นมา เพราะฉะนั้นไอ้การเดินเรือตามลมมรสุมเนี่ย แล้วก็ข้ามช่องแคบเนี่ยไปจีนเนี่ย ไอเนี่ยมันพัฒนามาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่10แล้ว
ในปีพุทธศักราช 2541 มีการพบหลักฐานครั้งสำคัญที่แสดงถึงสภาพการค้าที่เฟื่องฟูกับจีนในสมัยราชวงศ์ถังที่บริเวณแหล่งเรือจมหมู่เกาะเบลิตุงไม่ไกลจากเกาะสุมาตราของอินโดนีเซีย ซากเรืออาหรับโบราณความยาวประมาณ 18 เมตร ภายในเรือพบเครื่องเซรามิกจีนชั้นดีสมัยราชวงศ์ถังอายุราวต้นพุทธศตวรรษที่ 14 ประมาณ 60,000 ชิ้น นอกจากนี้ยังพบสิ่งของที่ทำจากทองคำและเงินอันประณีต เชื่อว่าเรือที่อับปางกำลังแล่นจากจีนไปอาระเบียเพื่อเดินทางมุ่งหน้าไปค้าขายยังตะวันตกแต่ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อนระหว่างทาง หลักฐานเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงปริมาณการค้าจำนวนมหาศาลกับจีนในสมัยราชวงศ์ถังอันเป็นผลมาจากการพัฒนาเทคโนโลยีการเดินเรือทางทะเล แต่อีกด้านหนึ่งคือการทำให้บทบาทของการเดินทางข้ามคาบสมุทรทางบกบริเวณคอคอดกระได้เริ่มลดความนิยมลงไป
เรือราชวงศ์ถังนะที่จมนอกชายฝั่งตะวันออกของสุมาตรานะครับหรือบางครั้งก็เรียกว่าเบลิตุง shipwreck เนี่ยนะครับบอกอะไรเราได้มหาศาล บอกได้ถึงการเกี่ยวข้องกับโลกอาหรับนะครับบอกเราได้ถึงเทคโนโลยีการต่อเรือเรือที่ใช้ในการค้าในภูมิภาคนี้นะครับไม่ได้เป็นเรือซึ่งต่อด้วยเทคโนโลยีแบบจีนด้วยซ้ำนะครับมีหลายเทคโนโลยี
การแทนที่ด้วยเทคโนโลยีครับมีผลนะครับทำให้จุดมันเปลี่ยน แทนที่จะคนเล็กๆมาเหมือนเดิมเนาะแล้วเอาของลงปุ๊บแล้วข้ามข้ามข้ามผมเชื่อว่าการแทนที่โดยเทคโนโลยี ตรงนี้ว่ามีผลมากนะครับต่อการเปลี่ยนแปลงและพื้นที่ครับ
แม้เส้นทางผ่านช่องแคบมะละกาจะทวีความสำคัญมากขึ้น แต่เส้นทางข้ามคาบสมุทรไทยมาเลก็ยังมีการใช้งานควบคู่กันในสมัยราชวงศ์ถัง ทำให้เกิดกลุ่มเมืองต่างๆตามแนวชายฝั่ง ที่สำคัญคือกลุ่มเมืองตะกั่วป่าชัยยา กลุ่มเมืองตามพรลิง กลุ่มเมืองสทิงพระ กลุ่มเมืองเหล่านี้กลายเป็นเส้นทางสำคัญในการขนถ่ายสินค้าจากจีนไปยังอินเดีย ยุโรป และอาหรับ โดยพบเครื่องถ้วยชนิดเดียวกันทั้งที่อ่าวบ้านดอนและเขาศรีวิชัย จังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมทั้งที่บริเวณอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเป็นจำนวนมาก สอดคล้องกับเอกสารจีน ยังพบการขึ้นมามีอำนาจของอาณาจักรผานผานหรือพุนพิน ที่มีศูนย์กลางที่เขาศรีวิชัย ได้เข้ามาทำหน้าที่ควบคุมเส้นทางลำเลียงสินค้านี้ด้วย อย่างไรก็ตาม ปริมาณการค้าในเส้นทางข้ามคาบสมุทรก็ไม่ได้เข้มข้นมากนัก เมื่อเทียบกับเส้นทางการค้าที่เกิดขึ้นในแถบช่องแคบมะละกา ถึงเวลาของการเดินทางย้อนกาลเวลากลับไปบนเส้นทางประวัติศาสตร์แห่งอดีตราชธานีที่มีความหมายว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข ท่องเที่ยวนอกตำรากับอุทยานประวัติศาสตร์มรดกโลกทั้ง3แห่ง สุโขทัย ศรีสัชนาลัย กำแพงเพชร และปิดท้ายด้วยการท่องเมืองสองแควพิษณุโลก ชมความงดงามอลังการอันล้ำเลิศของงานศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมแห่งอาณาจักรสุโขทัยและเมืองบริวาร ประจักษ์พยานของความรุ่งโรจน์ในอดีตของประเทศไทย เต็มอิ่มไปด้วยความรู้แบบนอกตำรากับอาจารย์วรนัยพงษาชลากร ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และมานุษยวิทยา พร้อมกิจกรรมเสวนาเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆ กับอดิศักดิ์ศรีสม ผู้ผลิตรายการประวัติศาสตร์นอกตำรา 4 วัน 3 คืน ระหว่างวันที่ 4-7 กรกฎาคม 2568 ติดตามโปรแกรมการเดินทางและแจ้งความประสงค์ของท่านได้ผ่านไลน์ท่องเที่ยวนอกตำรา Facebook Page ประวัติศาสตร์นอกตำรา หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 098-880-6997 ท่องเที่ยวอย่างมีคุณค่าได้ทั้งปัญญา ความสนุกและสุขใจกับประวัติศาสตร์นอกตำรา ไม่เพียงผลจากเรือที่มีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้ปริมาณสินค้าอย่างเครื่องถ้วยจีนที่มีความเปราะบางแตกหักง่ายทวีจำนวนเป็นเงาตามตัวเท่านั้น แต่ทว่ายังมีปัจจัยสนับสนุนสำคัญที่ทำให้เกิดการใช้การเดินเรือผ่านช่องแคบมะละกามากกว่าการเดินทางข้ามคาบสมุทรทางบก นั่นคือเกิดการสถาปนาอำนาจรัฐแห่งใหม่ขึ้นภายใต้ชื่ออาณาจักรศรีวิชัยอาณาจักรที่จะเข้ามามีบทบาทหลักในการควบคุมเส้นทางการค้าทำให้นักเดินเรือทั้งจากจีนและโลกตะวันตกได้รับหลักประกันความมั่นคงและปลอดภัยมากขึ้น และมหาราชแห่งศรีวิชัยยังรวบรวมชนเผ่าต่างๆเข้ามาเป็นเครือข่ายรวมถึงสินค้าและเครื่องเทศจากบรรดาหมู่เกาะทั้งหลายมายังปาเลมบังด้วย เมืองปาเลมบังบนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย เชื่อว่าที่นี่คือจุดเริ่มต้นของรัฐศรีวิชัยในราวพุทธศตวรรษที่ 13 ความเปลี่ยนแปลงทางการค้าครั้งสำคัญในภูมิภาคเกิดขึ้นเมื่อศรีวิชัยสามารถกุมอำนาจเหนือช่องแคบมะละกาและช่องแคบซุนดาซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญที่เชื่อมระหว่างโลกตะวันตกและตะวันออกเอาไว้ในกำมือได้สำเร็จ
บริเวณช่องแคบ มะละกาเนี่ย ก่อนที่มันจะเกิดไอ้ความเป็นรัฐแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เดิมทีมันเต็มไปด้วยโจรสลัด อันนี้จึงเป็นเหตุผลที่ผลัก ให้คนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเดินทางข้ามสมุทรคราวนี้ศรีวิชัยเนี่ย ปรากฏว่าสามารถที่จะควบคุม โจรสลัด คนบางคนก็เลยบอกว่าศรีวิชัยจริงๆก็ดั้งเดิมคือโจรสลัดนั่นแหละ มันเลยทำให้เกิดความปลอดภัย ในการเดินทางบริเวณช่องแคบมะละกา บริเวณช่องแคบซุนดา
ยุคที่ศรีวิชัยยังคงเข้มแข็ง การเดินทางใช้ช่องแคบมะละกาเยอะ การที่ศรีวิชัยสามารถที่จะสถาปนาตัวเองเป็นรัฐมหาอำนาจคุมการเดินทางผ่านช่องแคบมะละกา รวมถึงการเดินทางข้ามคาบสมุทรด้วย การเดินทางนะครับทั้งช่องแคบมะละกาและทางบกมันก็คับคั่ง เพราะอะไร เพราะมันปลอดภัย เพราะมันค่อนข้างจะการันตีได้ว่าคุณได้รับการรับรองจากใคร
เราจะเรียกว่ารัฐนี้แคว้นนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เพราะต้องการควบคุมเส้นทางพาณิชย์นาวี พาณิชย์นาวีนะก็คือเส้นทางการค้าทางทะเลถูกไหม ต้องการควบคุมไอ้หัวใจที่เป็นพื้นที่ที่เรือสินค้ามันต้องข้ามช่องแคบตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นทุกช่องแคบเนี่ยจะถูกรัฐหนึ่งเนี่ยควบคุมอยู่ เพื่อที่จะเอาประโยชน์ทางการค้าแล้วรัฐนั้นน่ะมีชื่อว่าศรีวิชัย มันเกิดมาเพราะสิ่งนี้
จากความมั่นคงปลอดภัยบริเวณช่องแคบมะละกาภายใต้การคุ้มครองของศรีวิชัยจึงไม่จำเป็นอีกต่อไปที่พ่อค้านักเดินทางจะต้องเดินเรือเลียบเลาะชายฝั่งเพื่อแวะพักถ่ายสินค้าตามเมืองท่าต่างๆก่อนที่จะขนส่งทางบกข้ามคาบสมุทร แต่พวกเขาสามารถเดินเรือตัดข้ามทะเลอันกว้างใหญ่เพื่อตรงไปยังจุดหมายปลายทางได้ทันที นั่นหมายถึงการทำให้เส้นทางข้ามคาบสมุทรไทยมาเลบริเวณคอคอดกระยิ่งเสื่อมถอยลงจนถูกเลิกใช้ไปในที่สุด
มันมีหลักฐานฮะจากเอกสารอาหรับเองเลยช่วงศตวรรษที่7เนี่ยช่วงศรีวิชัยบูมเนี่ยฮะเขาตัดจากศรีลังกาครับผ่านมาที่นิโคบาร์อันดามันเนี่ยจากนั้นเลือกเลยครับ จะพุ่งไปที่เคด้าหรือจะพุ่งลอดช่องแคบไปอีกฟากหนึ่งถ้าไม่ไปชวาก็พุ่งขึ้นไปที่จำปาเลย เพราะอย่าลืมว่าโลกทัศน์การค้าโบราณกับ network ตรงนี้ทุกคนต้องการมุ่งไปจีนครับ ผมว่าอันนี้น่าจะมีส่วนที่ทำให้การตัดช่องแคบตรงที่เรารู้จักกันอะตรงแถวระนองแล้วนะฮะชุมพรระนองเนี่ย ไม่ถูกใช้อีกต่อไป
แม้หลายเมืองบริเวณคอคอดกระของคาบสมุทรไทยมาเลจะเริ่มเสื่อมความสำคัญลงไป เช่นชุมชนโบราณที่เขาสามแก้วจังหวัดชุมพร ชุมชนภูเขาทองบางกล้วยนอก และกะเปอร์จังหวัดระนอง รวมถึงชุมชนโบราณท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่ทว่าการค้าที่คึกคักบริเวณช่องแคบมะละกา ก็ได้กลายเป็นปัจจัยส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาบ้านเมืองในแถบช่องแคบขึ้นเป็นเมืองขนาดใหญ่ เช่นเมืองโบราณกระดารัมในหุบเขาบูจัง รัฐเคดะประเทศมาเลเซีย เมืองที่มีบทบาททางการค้าควบคู่กับเมืองโบราณยะรังที่ปัตตานี ซึ่งอยู่ทางด้านฝั่งอ่าวไทย
เชื่อกันว่าพัฒนาขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของ พ่อค้า อินเดียใต้นะครับตั้งแต่สมัยอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีศตวรรษที่ 7 ที่ 8 นะครับเป็นอย่างต่ำพูดอีกในหนึ่งก็ต้องบอกว่าพ่อค้าอินเดียใต้พ่อค้าอินเดียตะวันออกในชายฝั่งโคโรมันเดลเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญ ในการที่ พัฒนาให้การค้าบริเวณ Southeast Asia เนี่ยมันซับซ้อนขึ้น
จริงๆ แล้วการเสื่อมลงของบ้านเมืองบนเส้นทางข้ามคาบสมุทรอาจไม่ได้มาจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเพียงอย่างเดียว เพราะก่อนหน้านั้น จดหมายเหตุของจีนได้บันทึกถึงอาณาจักรฝูหนานหรือฟูนัน รัฐสำคัญในเขตทะเลใต้ ฝูหนานตั้งอยู่ในพื้นที่กึ่งกลางระหว่างทะเลจีนใต้กับคอคอดกระ เชื่อว่ามีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองอังกอร์โบเรยทางตอนใต้ของกัมพูชาปัจจุบัน โดยมีออกแก้วเป็นเมืองท่าสำคัญอีกทั้งฝูหนานยังเป็นรัฐที่ได้รับผลประโยชน์จากการค้าทางทะเลมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่น และเป็นรัฐในเขตแรกๆในทะเลใต้ที่จีนได้ส่งราชทูตเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรี เมื่อพื้นที่ในเขตคาบสมุทรไทยมาเลมีทั้งทรัพยากรสินค้าที่จีนและทั่วโลกต่างแสวงหา เป็นไปได้ว่ากษัตริย์แห่งฝูหนานจึงต้องการจะเข้าควบคุมผลประโยชน์บนเส้นทางการค้านี้เอาไว้ทั้งหมดด้วย จดหมายเหตุของจีนสมัยราชวงศ์เหลียงให้ร่องรอยบางอย่างเกี่ยวกับพระเจ้าฟันชิมันหรือศรีมาระในภาษาสันสกฤต กษัตริย์แห่งรัฐฝูหนานที่มีอำนาจอยู่เหนือบริเวณปากแม่น้ำโขง บันทึกจีนกล่าวว่าพระองค์ทรงยกทัพโจมตีอาณาจักรใกล้เคียงจำนวน10แห่งที่ตั้งอยู่รอบอ่าวไทยและแหลมมาลายู คาดว่าเพื่อต้องการควบคุมการค้าของรัฐบริวารในเขตคาบสมุทรทั้งหมด ซึ่งแต่เดิมเคยส่งสินค้าให้แก่ฝูหนาน หนึ่งในนั้นปรากฏชื่อเมืองตุนซุนที่ยังเป็นปริศนาว่าคือเมืองใดบนคาบสมุทรไทยมาเล
ถ้าตามที่เขาบันทึกในเอกสารจีนเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวฝูหนานเองต้องการขยายอำนาจข้ามไปอีกฟากสมุทรผมยังสงสัยอยู่ว่าเขาสามแก้วอยู่ในบริบทนั้นด้วยหรือเปล่า เผลอๆเขาสามแก้วเองอาจจะคือตุนซุนหรือเปล่า
หนึ่งในเมืองที่น่าจะโดนโจมตีเนี่ย อาจจะเป็นบริเวณเขาสามแก้วหรือเปล่า เพราะว่าการหายไปของเมืองนี้ ราวๆพ.ศ. 500-600 เนี่ย มันสอดคล้องกับการยกกองทัพของพระเจ้าฟันชิมัน แล้วเมืองพวกนี้ เราก็ลองสังเกตนะมันทิ้งของมีค่าเยอะไปหมดเลย มันเหมือนกับคนมัน อพยพโยกย้ายหนีตายนะ มันดูผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แม้ฝูหนานจะพยายามรักษาสถานะความเป็นเมืองท่าบนเส้นทางการค้านานาชาติเอาไว้ให้ได้ แต่ในที่สุดก็ไม่อาจต้านทานกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลก ทั้งเอกสารของหลวงจีนฟาเซียนและเจ้าชายอินเดียนามว่ากูลวรมันในราวพุทธศตวรรษที่ 10 ได้ให้ข้อมูลว่า ไม่มีเรือไปยังคอคอดกระและฝูหนานได้กลายเป็นทางผ่านที่ไม่มีเรือจอดแวะเช่นกัน ในที่สุดฝูหนานก็ล่มสลายลงด้วยการถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเจนละ ซึ่งมีศูนย์กลางสำคัญอยู่ที่อีสานนปุระหรือสมโบไพรกุกทางตอนกลางของกัมพูชาปัจจุบัน ในห้วงเวลาเดียวกัน เอกสารจีนยังระบุอีกว่าอาณาจักรที่อยู่ติดกันอย่างจามปาได้พัฒนาขึ้นเป็นเมืองท่าสำคัญแทนที่ฝูหนาน และถือว่ากษัตริย์จามปาคือขุนพลแห่งทะเลใต้ เนื่องจากตั้งอยู่บนชายฝั่งเวียดนามกึ่งกลางเส้นทางเดินเรือจากปาเลมบังไปยังจีน ในขณะเดียวกัน พื้นที่ในเขตลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาได้เกิดรัฐทวารวดีและละวะปุระที่มีอำนาจลงไปทางใต้ถึงเพชรบุรี รวมกับมีอำนาจขึ้นไปทางเหนือในเขตจังหวัดนครสวรรค์ ส่วนในภาคอีสานเกิดรัฐศรีจนาสะและรัฐเหวินตาน ทั้งหมดนี้เองที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เส้นทางข้ามคาบสมุทรบริเวณคอคอดกระต้องหมดความสำคัญลงโดยปริยาย
มันมีเรื่องของการเข้ามาแทนที่ครับของเมืองของกลุ่มของสังคมที่เข้ามาแทนที่ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงในการจัดการเพราะยกตัวอย่างเช่นพอในช่วงเวลาที่เกิดสุวรรณภูมิจริงๆสิ่งที่ตามมาในช่วงเวลาดังกล่าวคือมันเกิดรัฐที่เป็นแบบเต็มที่บ้านเราคือทวารวดีข้างล่างศรีวิชัย พวกนี้ มันมาแบบอย่างนี้แล้วครับแล้วเวฟที่ มันเป็นลักษณะที่ ขึ้นมาเป็นเมืองได้ใหญ่เลยครับแล้วตรงนี้มันไม่อยู่คนเดียวนะอันนี้มันเจอใครอีกครับจีนเข้ามาอินเดียเข้ามาผมว่ามันมีการทำให้เกิดการแข่งการยึดการครองครอบงำพื้นที่ ตรงไหนเกิดเป็นเมืองก็ขึ้นนะครับพวกตรงนี้ก็ลดบทบาทลงตามช่วงเวลาของมันมันเลยเกิดหัวเมือง ต่างๆมันไม่ได้เกิดเมืองตามท่าแล้วมันเกิดเข้ามาในอินแลนด์ละ
ประวัติศาสตร์ที่แตกต่าง วัฒนธรรมอันน่าทึ่ง วิถีชีวิตของผู้คนอันหลากหลาย ตลอด 3 ปีของการเดินทาง วันนี้สารคดีจำนวน 55 ตอน ความยาวเกือบ 24 ชั่วโมง ถูกรวบรวมไว้แล้วเพื่อการรับชมอย่างต่อเนื่อง ในชื่อสารคดีชุด อัศจรรย์ในต่างแดน ทั้งหมดถูกบรรจุในรูปแบบแฟลชไดรฟ์พร้อมกล่องไม้สีวอลนัทสวยงามในราคา 999 บาท รวมค่าจัดส่ง สนใจสั่งซื้อผ่านทางช่องทาง Line Official ประวัติศาสตร์นอกตำรา Shopee ประวัติศาสตร์นอกตำรา Facebook Page ประวัติศาสตร์นอกตำรา หรือโทร 095-507-2462 ร่วมสนับสนุนประวัติศาสตร์นอกตำราในการผลิตสารคดีเพื่อการเรียนรู้อดีต เข้าใจปัจจุบัน และสร้างอนาคตแห่งปัญญาไปด้วยกัน นอกจากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในภูมิภาคแล้ว การเสื่อมลงของเส้นทางข้ามคาบสมุทรบริเวณคอคอดกระยังสัมพันธ์กับบริบทความเปลี่ยนแปลงในระดับโลกที่ส่งผลต่อการค้าทั้งทางบวกและลบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นับตั้งแต่การเสื่อมลงของราชวงศ์ฮั่นในราวพุทธศตวรรษที่ 8 จีนก็ได้เข้าสู่สภาวะสงครามในยุคสามก๊ก และเมื่อราชวงศ์ฮั่นสลายตัวลง เส้นทางการค้าและชนิดของสินค้าก็มีความเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ในช่วงเวลาเดียวกัน อินเดียที่มีราชวงศ์กุสานะปกครองทางเหนือ และราชวงศ์สาตวาหนะที่ปกครองทางใต้ก็เริ่มเสื่อมอำนาจลงเช่นเดียวกัน ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 12 ทางเหนือของอินเดียได้เกิดราชวงศ์คุปตะ ทางภาคกลางเกิดราชวงศ์วกาตกะ ส่วนทางภาคใต้เกิดราชวงศ์ปัลลวะ ทั้งหมดนำไปสู่การสร้างเครือข่ายทางการค้าใหม่ ได้แก่ศรีเกษตร ทวารวดี ศรีวิชัย อีสานนปุระ เป็นต้น ขณะที่ในฝั่งจีน ราวพุทธศตวรรษที่ 14 การค้าระหว่างราชวงศ์ถังกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกิดการเสื่อมถอยลง อันเป็นผลมาจากปัญหาการเมือง โดยเฉพาะการฉ้อราษฎร์บังหลวง และการก่อการปฏิวัติที่ทำให้ราชวงศ์ถังต้องสิ้นสุดลง และเกิดการสถาปนาราชวงศ์ซ่งขึ้น ไม่นับรวมการเสื่อมลงของอาณาจักรโรมันในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ที่ส่งผลให้การค้าโลกต้องถดถอยลงชั่วคราวด้วยเช่นกัน นอกจากบริบทสังคมการเมืองทั้งในภูมิภาคและนอกภูมิภาคจะนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่จุดสิ้นสุดของเส้นทางข้ามคาบสมุทรบริเวณคอคอดกระแล้ว ยังมีความเป็นไปได้ว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนในเขตพื้นที่ลมมรสุมอาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เส้นทางข้ามคาบสมุทรต้องเสื่อมถอยลง
อีกตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นองค์ประกอบกันก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพ พื้นที่สิ่งแวดล้อมครับตรงนี้น่าจะมีอิทธิพลลองคิดด้วยกันดูเนาะ ในรอบในคาบ100 ปีบ้านเราเกิดพายุเกสมมติ1ครั้ง มันมา1ครั้งแล้วมันกวาดหมดเลยนะปุ๊บ แล้วลองคิดกลับไปในรอบกี่พันปีมันจะเกิดแบบนี้ผมว่ามันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ผมเนี่ยแบบนี้ซึ่ง เชื่อว่าตรงนี้ผมว่าน่าจะมีผลพอสมควร
ปัจจัยการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เองทำให้บ้านเมืองบริเวณคอคอดกระและดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงหมดความสำคัญลงไปและได้เกิดการรวมกลุ่มการเมืองขึ้นใหม่เพื่อควบคุมเส้นทางการค้า2เส้นทางหลักได้แก่ เส้นทางทะเลผ่านช่องแคบมะละกาและคาบสมุทรมาลายูตอนล่างซึ่งควบคุมอำนาจโดยศรีวิชัยมีศูนย์กลางบนเกาะสุมาตราและรัฐพันธมิตรอันได้แก่พุนพินลังกาสุกะกะตารัมหรือเกดะ และเส้นทางข้ามแผ่นดินควบคุมโดยศรีเกษตรในพม่าทวารวดีในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ศรีจนาสะบนที่ราบสูงโคราชรวมถึงอีสานนปุระหรือเจนละที่กัมพูชา จนเมื่อราชวงศ์ซ่งใต้เปลี่ยนนโยบายการค้าและการแทรกแซงทางการเมืองของราชวงศ์หยวนพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและศาสนาในอินเดียส่งผลให้บ้านเมืองในสุวรรณภูมิปรับโครงสร้างและกลุ่มการเมืองกันอีกครั้งเป็นบ้านเมืองที่สืบทอดมาเป็นเราในปัจจุบัน ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ว่าจะพันปีที่แล้วหรือแม้กระทั่งในโลกปัจจุบัน มีปัจจัยมากมายที่ทำให้ความรุ่งเรืองของเส้นทางข้ามคาบสมุทรโดยเฉพาะบริเวณคอคอดกระแห่งยุคสุวรรณภูมิเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วที่ต้องถึงคราวโรยราและจบสิ้นลงในที่สุด อย่างไรก็ตามเมื่อมีตายย่อมมีเกิดเพราะทั้งหมดได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดรัฐต่างๆมากมายที่จะเข้ามามีบทบาทแทนที่บนเวทีการค้าโลกเพิ่มมากขึ้น ทั้งหมดไม่เพียงจะเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ยุคต่อมาแต่ทว่ายังส่งอิทธิพลมาถึงพวกเราในยุคปัจจุบันดังเห็นได้จากมหาอำนาจหลายประเทศที่ต่างมุ่งพัฒนาเส้นทางเศรษฐกิจบนเส้นทางสายไหมโบราณ แน่นอนว่าผลพวงแห่งสุวรรณภูมิในอดีตจะยังคงทำหน้าที่ของมันต่อไป และคงน่าเสียดายหากเราไม่รู้จักที่จะเรียนรู้และหยิบฉวยประวัติศาสตร์อันมีคุณค่าเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์เพื่ออนาคตลูกหลานของพวกเราเอง